คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 1 ธันวาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทวันนี้เปิดบ้าน FTX Arena 7 โมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของอินเดียนาเพเซอร์ครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับเป็นโค้ชจอมเก๋าอย่างเอริกสโปสตราวันนี้จะได้ดวลกับริกคาสไลของเพเซอร์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของไมอามี่ฮีทครับก็แพ้มา 3 เกมรวด โดยเกมล่าสุดก็แพ้กับทีมแกร่งพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ไปด้วยสกอร์ 124 ต่อ 131 ในเกมที่ไม่มีบัตเลอร์ครับ แบมมาเดบายอครับกดไป 31 แต้ม 10 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับ เสริมด้วยเจ้าไคลลารี่ 21 แต้ม 4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับและโจสริชาร์ดสัน 20 แต้ม 3 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์สุดท้ายไมอามี่ฮีทครับแม้ในช่วงแรกจะเล่นได้ดีครับแต่สุดท้ายนะฮะแผ่วปลายครับ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์ครับเกมล่าสุดต้องเรียกได้ว่าพลิกล็อกแพ้กับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ครับทีมรองบ่อนไปแบบคาบ้าน 110 ต่อ 114 แบบเหลือเชื่อพลิกล็อกครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดยังคงเป็นไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตัน 33 แต้ม 2 รีบาวด์ 9 แอสซิสต์เสริมด้วยบรูซบราวน์จูเนียร์ 11 แต้ม 3 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับและเจ้ายักษ์ไมล์เทอร์เนอร์ 11 แต้ม 8 รีบาวด์สุดท้ายครับอินเดียนาเพเซอร์ก็แพ้แบบเหลือเชื่อในเกมนี้ครับ ไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้กันเลยดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านไมอามี่ฮีทวันนี้มาชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ point guard เป็นเจ้าไคลาวรี่ครับวันนี้จะได้ดวลกับ point guard นะฮะยอด point guard คนหนึ่งของลีกอย่างไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตัน ตำแหน่งนี้คงต้องยกกับไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันในนาทีนี้ครับ ไปที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 คะแนนแม่นๆอย่างเดนแคนโรบินสันครับจะได้ดวล 3 คะแนนกับเจ้าบัดดี้ฮิลนะฮะ คู่นี้สนุกสูสีอย่างแน่นอนครับแม่นทั้งคู่นะฮะ3แต้ม ส่วน small forward เทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์จะได้ดวลกับบรูซบราวน์จูเนียร์ของเพเซอร์ครับทั้งชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้กับจิมมี่บัตเลอร์เหนือกว่าชัดเจนตำแหน่งนี้ครับ ไปที่ power forward เฮวูดไฮสมิธครับตัวจริงถาวรนะฮะดาวรุ่งคนนี้ถือว่าน่าสนใจ ได้ดวลกับโอบี้ท็อปปิ้นนะฮะของทางด้านเพเซอร์ในวันนี้ครับส่วนตัวชอบท็อปปิ้นเล่นดุดันกว่า ไปที่เซนเตอร์คุมวงในครับแบมอเดบายอนะฮะเซนเตอร์ของไมอามี่วันนี้จะได้ดวลกับไมล์เทอร์เนอร์เซนเตอร์ของอินเดียนาเพเซอร์ครับคู่นี้สูสีมากครับแต่ชื่อชั้นก็ต้องยกให้กับแบมดีกว่า วันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านยังคงเป็นเจ้าหนูไทเลอร์ฮีโร่ครับตัวจริงมือชู้ต3คะแนนเจ็บข้อเท้าลงไม่ได้ครับ กลับมาได้น่าจะหลังวันที่ 4 ธันวาคมครับ ส่วนทีมเยือนอินเดียนาเพเซอร์ครับเป็นตัวสำรองอย่างจาเลนสมิธจะไม่มีชื่อสนามในวันนี้ครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ ประกอบไปด้วยคายลาวรี่ เดนแคนโรบินสัน จิมมี่บัตเลอร์ เฮวูดไฮสมิธ และแบมอเดบายอร์ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตัน เจ้าบัดดี้ฮิลบรูซบราวน์จูเนียร์โอบี้ท็อปปินและไมล์เทอร์เนอร์ครับ เจ้าบ้านไมอามี่ฮีทครับรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออกลงเล่น 18 ชนะ 10 แพ้ 8 ครับ ส่วนเพเซอร์นะฮะรั้งอันดับ 6 ในสายตะวันออกครับ อันดับติดๆกันเลยนะฮะ ลงเล่นไป 16 เกมชนะ 9 แพ้ 7 ครับ เพเซอร์ก็อยู่บนไมอามี่ฮีทแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ วันนี้จะเป็นการดวลกันระหว่างจิมมี่บัตเลอร์ครับ ฤดูกาลนี้กดไป 20.7 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 46%ครับ จะได้ดวลกับมหาเทพคนหนึ่งของลีกนะฮะ ตอนนี้ครับไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันครับ ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มฤดูกาลนี้ครับ 25.9 แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal 52%ถือว่าดีมากสำหรับไทริสเฮอร์ลิเบอร์ตันครับ และนี่ก็เป็นทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ จริงอยู่ว่าไมอามี่ฮีทครับชื่อชั้นดูดีกว่าอินเดียนาเพเซอร์ครับ แถมเกมนี้ก็ยังได้เล่นในบ้านต่ออีกหนึ่งเกมครับ ก็ถือว่ามีความได้เปรียบเพเซอร์อยู่พอสมควรครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมรุกของไมอามี่ฮีทเองครับในยามที่ต้องพึ่งแค่บัตเลอร์คนเดียวเท่านั้นครับมีความเสี่ยงเกินไปครับส่วนอินเดียนาเพเซอร์สร้างสกอร์ได้หลายคน ยังชอบความหลากหลายและเกมรุกของเพเซอร์ยืนฝั่งมวยรอง ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ